เอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมกาหอดมรเวนแล้วนะครับเมื่อในวันที่ 16 เนาะพฤษภาคม 2568 นะครับเอาเมื่อนี้เป็นเมื่อประกาศผลสลากรางวัลนะครับโอ้ยเมื่อคืนเนี่ยฝนตกวันเป็นฝ่าหัวนะครับเพื่อนๆเนาะตกแห้งนะครับเนาะตกสอดเสากักเลยลิ้นเบิดคืนนะครับเนาะเพิ่งเสียมาหยดในช่วงเสาร์ของเมื่อนี้นะครับเนาะสำหรับในชุดนี้นะครับผมสำหรับตัวเลขของเฮานะครับเนาะในคลิปนี้เฮาสิไปที่ 2 ตัวล่างนะครับบทสรุปของเฮานะครับเฮาเสียเบิ่งเลขในเลขทั้งหมดเนี่ยนะครับเฮาในงวดนี้เฮาสิใส่เลข เด่นเป็นหลักนะครับเนาะก็คือเฮาสิใส่เลข3สูตรนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับคือเลขเด่นเด่น3ตัวสูตรที่1เด่น3ตัวสูตรที่2แล้วก็เด่น3ตัวเด่น2ตัวในสูตรที่3นะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่3เนาะนะครับ สูตรที่3สูตรนี้นะครับเดินมาตั้งแต่2 1นะสูตรที่3มี3สูตรนะครับ แล้ววันที่นี้นะครับตัวหลักก็คือ2สูตรนี้นะครับถ้ามันไม่ชนก็จับคู่กันเลยนะครับไม่ชนนะครับจับคู่กันมาที่6 1นะครับเนาะถ้าชนนะครับถ้าชนมาแล้วก็ชน2ก็มาที่2นะครับมาที่หลัก10ออก2 1นะครับ แล้วก็สูตรที่3นี่ก็ชน2ด้วยนะครับก็2 2 2ก็มา2เลยนะครับ แล้วงวดต่อมานะครับมีอยู่1งวดเนี่ยครับมีอยู่งวดนี้ที่มีอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับมีอุบัติเหตุเนาะชน9นะครับอุบัติเหตุแต่9ไม่มาจับคู่กันมาเฉยมีงูอยู่งวดเดียวที่อุบัติเหตุเนาะนะครับแล้ววันที่นี้นะครับผมในงวดต่อมานี้ก็ชนไปที่เลข2นะครับก็มา2นะครับถ้ามันชนกันแบบนี้นะครับเนาะเราก็จะมาดูที่ นะครับสูตร5ตัวสูตรนี้นะครับเนาะถ้าชน2นะครับถ้าชน2นะครับในสูตร5ตัวไม่มี2ก็2มาจับคู่กับ5ตัวนี้ก็จะมาที่คู่2 3นะครับ2 3นะตัวนี้เด่นมา2นะครับตัวนี้มี3ก็จับคู่กันก็จะได้2 3นะครับในสูตร2ตัวก็8 3นะครับถ้า8 3 3ตัวนี้ก็จะมาชนกับสูตรนี้ก็จะเป็นตัวเด็ดในชุดนี้เลยนะครับแต่ว่าต่อมานะครับ2สูตรนี้ชนกันที่1นะครับชนกันที่1เนาะนะครับชนกันที่1แล้วนะครับในตัวนี้ก็มี1นะครับเนาะตัวนี้นะครับมี5นะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็นะครับเด่นไปที่เลข1 1นะครับถ้า1แบบนี้นะครับ1 1 1แบบนี้นะครับสูตรนี้มันไม่มี1นะครับเนาะเราก็จับคู่กับสูตรนี้เลยนะครับงวดต่อมานะครับไม่ชนนะครับจับคู่กันมาที่50นะครับ50ไม่ชนจับคู่นะครับถ้าชนแล้วก็ต้องมาดูสูตรที่5แล้วก็สูตร2ตัวนี้พร้อมนะครับเนาะงวดต่อมาชน5นะครับแล้วก็ชนสูตร2ตัวก็ชน5ด้วยอยู่ในสูตรที่3นี้นะอยู่ในสูตร5ตัวไม่มี5ก็เอา5มาจับคู่กับตัวนี้นะครับก็จะได้คู่5 4เพราะว่ามี4อยู่ตรงนี้นะครับเนาะก็จะได้คู่5 4นะครับตัวนี้ชน5มา5 4นะครับเนาะงวดต่อมานะครับตัวนี้2สูตรไม่ชนกันก็จับคู่กันเลยนะครับจับคู่กันก็จะได้คู่ ไปที่คู่3 2นี้นะครับ3 2ตัวนี้ก็จะมี2อยู่นะครับมี2อยู่นะครับเด่น2นะครับตัวนี้ก็มี2ก็เด่น2นะครับเด่น2นะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับ 2สูตรนี้นะครับก็ไม่ชนนะครับไม่ชนก็จับคู่กันเลยนะครับก็จะมาคู่ที่36นะครับ36นะครับตัวนี้ก็มี3อยู่นะครับตัวนี้ก็มี3อยู่ก็เด่น3นะครับเด่น3ตัวนี้มี3นะครับ เนาะแล้วงวดต่อมานะครับไม่ชนก็จับคู่อีกนะครับไปที่คู่85นี่ครับตัวนี้มี5อยู่ นะครับตัวนี้ก็มี5อยู่ก็เด่น5นะครับเด่น5นะครับ แล้วงวดต่อมานะงวดล่าสุดนี่นะครับเนาะชน6นะครับ2สูตรนี้ชน6สูตร2ตัวก็มี6สูตร5ตัวก็มี6ถ้าเป็นงวดแบบนี้ก็หนักหน่อยนะครับก็วิ่งหรือรูดนะครับเนาะเพราะว่ามันมีเลขตัวเดียวกันทั้ง4สูตรเลยนะครับ1 2 3 4นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะ2สูตรนี้ชนกันไปที่เลข9ชนกันที่เลข9นะครับงวดนี้ชนกันที่เลข9นะครับ แล้ววันที่นี้นะครับในสูตร2ตัวนะครับ มีเลข7กับ2 7กับ2นะครับ แล้ววันที่นี้7กับ2อยู่ในนี้ก็มีเลข7นะครับมีเลข7อยู่ในนี้มีเลข7 2สูตรนี้ชน9นะครับ7ตัวนี้นะครับมาชนสูตร5ตัวก็คือตัวนี้ ครับ2 3 6 7 0เพราะฉะนั้นนะครับเลขในงวดนี้ก็จะเด่น2ตัวคือ9ใน2สูตรนี้ชนนะครับแล้วก็7ใน2สูตรนี้แล้ว7ก็จะมาชนในสูตรนี้ด้วย นะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับผมในสูตรนี้นะครับเฮาก็จับไปที่2สูตรนี้ถ้ามันชนแล้วมันก็จะมาเฮาก็สิจับไปที่เลข9นะครับจับไปที่เลข9นะครับ อันนี้นะครับ ครับสำหรับในงวดนี้จับไปที่เลข9นะครับแล้วก็เอา9มาคู่กับตัวนี้นะครับทั้งหมดใน5ตัวนี้นะครับ ครับ2 3 6 7 0นะครับแต่ตัวที่เด่นก็คือ7คู่เด่นก็จะเป็น9779นั่นเองนะครับเนาะ9779นะครับเดี๋ยวเราสิมาจับคู่กันนะครับเนาะเด่น9นะครับเด่น9นะครับแล้วก็เอาตัวนี้นะครับ7เด่น7อยู่ในชุดนี้แล้วนะครับเนาะก็จะเอา9มาคู่กับตัวนี้นะครับ2 3 6 7 0นะครับ ตัวนี้นะครับเด่น9นะครับเด่นไปที่เลข9นะครับแล้วก็เอามาคู่กับ2 3 6 7 0นะครับ2 3 6 7 0นะครับเนาะแต่ตัวที่ชนมานะครับเนาะใน2สูตรนี้ นะครับ สูตร2ตัวก็จะมี7กับ2นะครับ มี7กับ2สูตร2ตัวนะครับมี7กับ2ถ้ามี7กับ2นะครับเราก็จะเด่นไปที่เลข9ครับ แล้วก็เด่นไปที่เลข7นะครับ นี่นะครับเนาะ นะครับจับคู่กันก็จะเป็น7997นะครับ ถ้าเราจับคู่กันนะครับมันจะได้10คู่นะครับตัวนี้9229นะครับ9229นะครับ9229 93เข้าสีมาเบิงสูตรหลัก10กับหลักหน่วยไปดูสูตรหลัก10กับหลักหน่วยล่างนะครับ ส่วนหลักสิบหลักหน่วยล่างนะครับสำหรับหลักสิบหลักหน่วยล่างนี้นะครับเนาะเข้าสิบไปที่หลักสิบกับหลักหน่วยเนาะนะครับ สำหรับหลักสิบ หลักสิบชน2สูตรนี่ก็คือสูตรหลักสิบนะครับ สูตร5ตัวสูตรที่1สูตร5ตัวสูตรที่2ใน2สูตรนี้เทียบชนกันแล้วนะครับชนแล้วก็จะมานะครับชน1 2 3มาที่เลข2ชน5 6 7มาที่เลข5ชน5 6 7มาที่เลข5นะครับชน5 6 7มาที่เลข5ชน2กับ3มาที่เลข3ชน2กับ3มาที่เลข3ชน7กับ8มาที่เลข8ชน9 0 1มาที่เลข0งวดนี้ชน5 6 7ในหลัก10 5 6 7นะครับ ในหลัก10นะครับ5 6 7นะครับนี่คือหลัก10นะครับ5 6 7นะครับชนมา3ตัวนะครับเพราะฉะนั้นในเลข7ตัวนี้นะครับชนหลัก10เลข7ชนหลัก10นะครับตัวนี้เลข7ตัวนี้จะมาอยู่หลัก10นะครับถ้า7อยู่หลัก10เลข9ตัวนี้ต้องไปอยู่หลักหน่วยนะครับ เราจะไปดูที่หลักหน่วยนะครับ ในหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยชน2สูตรนะครับสูตร5ตัวแล้วก็สูตร6ตัว5ตัวกับ6ตัวเอามาเทียบกันแล้วนะครับในหลักหน่วยล่างชน1 9 1 2มาที่เลข1หลักหน่วยชน9 1 2มาที่หลักเลข1หลักหน่วยชน8 0 1มาที่เลข1ในหลักหน่วยชน2 3 5มาที่เลข3ชน1 0 1 3มาที่เลข1ชน8 0 1มาที่เลข0ชน4 2 4 5มาที่เลข4ชน1 2 3มาที่เลข2ชน6 8 9มาที่เลข6นะครับ ชน1 2 5มาที่เลข5งวดล่าสุดนี่ชน6 8 9มาที่เลข6งวดนี้ชน4ตัว8 9 1 2หลักหน่วย8 9 1 2นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในเลข9ตัวนี้ก็จะมาอยู่ที่หลักหน่วยนะ ครับ เลข7ตัวนี้อยู่ที่หลัก10เลข9มาอยู่ที่หลักหน่วยนะครับเพราะฉะนั้นตัวที่เด่นนะครับ7กับ9 2ตัวนี้ก็จะมาอยู่ที่หลักหน่วย ถ้าตัวนี้จับคู่กันจะได้10คู่นะครับ แต่ว่าถ้าเราเอา7นะครับเอา7นะครับมาเป็นหลัก10นะครับ เอา7มาเป็นหลัก10ตัวนี้นะ9ตัวนี้ก็จะเป็น7 9เป็น7 9ตัวเดียวนะ7 9ตัวเดียว นะครับสำหรับในงวดนี้2ตัวล่างนะครับแต่ว่าถ้าเอาตัวนี้มาจับคู่กันตัวนี้มันจะได้10คู่นะครับ9 2 2 9 9 3 3 9 9 6 6 9 9 7 7 9 9 0 0 9นะครับถ้าเขาจับ คู่กันนะครับ นะครับเนาะสำหรับเป็นคู่ชุด2ตัวนะครับแต่ว่าถ้าเอาตัวนี้จับคู่กัน นะครับก็จะได้12คู่นะครับ12คู่ นะครับถ้า2อย่างนี้จับคู่กันแล้วชนแล้วเรียบร้อยนะครับ ชนแล้วเรียบร้อยจะได้เลขคู่เดียวนะถ้าชนแล้วเรียบร้อยถ้าตัวนี้เอาตัวนี้มาจับคู่กันได้12คู่ นะครับแต่ว่าเอาตัวนี้กับตัวนี้จับคู่กันได้10คู่ นะครับ เอาตัวนี้มาจับคู่ตัวนี้ได้หน่อยกว่าตัวนี้กับตัวนี้นะอันนี้เป็นหลัก10อันนี้เป็นหลักหน่วย อันนี้เลขเด่น อันนี้ก็เลขเด่นนะครับ เทียบใส่กันแล้วมีเลขเหมือนกันอยู่คู่เดียวก็คือ7 9นะครับ7 7 9คู่เดียวสำหรับในเลข2ตัวล่างในงวดนี้นะครับเอาขอให้ทุกคนโชคดี สำหรับคลิปนี้นะครับพ่อแม่ก็จะเพียงสำนีลาเพื่อนๆไปเลยนะครับเนาะเอานะครับในช่วงบ่ายของมื้อนี้ก็ขอให้ทุกคน นะครับได้เฮไปพร้อมๆกันนะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้จะเพียงสำนีลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ